เราเดินทางมาถึง speaker ท่านสุดท้ายแล้วนะครับ เรามีนักวิจัยมาเล่าให้ฟัง เรามีนักนวัตกรที่โชว์ให้เห็นว่างานวิจัยสามารถไปสู่เชิงพาณิชย์ได้ เรามีหลักสูตรใหม่ๆที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่เป็นตัวอย่างที่ดี และเราก็มีนักสอนที่สามารถสอนได้อย่างแบบมีประสิทธิภาพ สุดท้ายนะครับ เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ในมหาวิทยาลัยจะต้องทำนะครับ แล้วก็จริงๆก็คือร่วมขับเคลื่อนหลายๆ อย่างพร้อม ๆ กับนักศึกษาด้วยนะครับ อาจารย์ speaker ท่านที่ ห้า จะมาเล่าให้ฟังว่างานวิจัยที่เกิดขึ้นบนห้องแลบนะครับต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะขยับขยายนะครับ สามารถที่จะเอาไปใช้ในชุมชนได้นะครับ ใช่แล้วครับผมกำลังอยู่กับท่าน speaker ท่านสุดท้าย นั่นคือรองศาสตราจารย์นันทวันฤทธิเดชจากสาขาวิชาจุลชีววิทยา ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์อ้อนครับ
ค่ะ สวัสดีคณาจารย์ทุกท่าน แล้วก็นักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้ก็ได้พูดเป็นคนสุดท้าย จริงๆ อยากพูดคนแรกแทนน้องแท่น <laughs> จะได้ไม่ต้องนั่งตื่นเต้นนะคะ ว่ารอเวลาเมื่อไหร่ฉันจะได้ขึ้นพูดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ได้เตรียมกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอเล่าว่านะคะ การได้รับเชิญมาวันนี้เนื่องจากท่านอาจารย์น้องขุมเนี่ยหรือน้องสุขุมเนี่ยนะคะได้โทรศัพท์นะคะมา เชิญว่าพี่อ้อนพี่อ้อนนะคะไปเป็นนะคะวิทยากรในการบรรยายแชร์ประสบการณ์ให้ได้หรือเปล่า พี่อ้อนก็คิดว่าเอายังไงดีวะเนี่ยนะคะ คือเฮาบ่ฮู้เสียจังใดเนาะค่ะเนาะตื่นเต้นกับตื่นเต้นวันสันเถาะสิคิดเรื่องอย่างมาเว้าประมาณนั้นนะคะแต่สุดท้ายก็คิดว่าเอาละลุยสู้นี่คือคติของอาจารย์นันทวันนะคะว่าเราจะต้องทำได้นะคะคิดว่านะคะถ้าเราไม่เริ่มต้นเราก็จะก้าวต่อไปไม่ได้เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะสิ่งที่จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังก็คือเกี่ยวกับเรื่องการนำผลงานจากห้องปฏิบัติการนะคะไปสู่ชุมชนทำได้อย่างไรบ้างไม่ยากนะคะไม่ยากการทำการทำในครั้งนี้นะคะก็เริ่มจากการสำรวจตนเองก่อนว่าหนึ่งละเรามีจิตสาธารณะหรือเปล่านะคะใจต้องบริการด้วยนะคะอันที่สามก็คือพร้อมทำงานร่วมกับชุมชนนะคะอันนี้สำคัญนะคะ สามอย่างนี้สำคัญมากจากนั้นเริ่มต่อด้วยอะไรก็เริ่มต่อด้วยจากการนะคะติดต่อประสานงานนะคะเจ้าหน้าที่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นคณะวิทยาศาสตร์เองหรือว่าไซปาร์คหรือว่านะคะโครงการพระราชดำริอพสทสำคัญในจุดเริ่มต้นในการประสานงานให้เราลงชุมชนนะคะอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ จากนั้นนะคะเมื่อลงสู่ชุมชนแล้วเราก็หารือนะคะหาหัวข้อวิจัยโจทย์วิจัยจริงๆที่เขามีปัญหาในชุมชนนั้นเอากลับมาสู่ห้องปฏิบัติการเพื่อมาแปลงเป็นโจทย์วิจัยในการทำแลบหรือทำปฏิบัติการเมื่อทำสำเร็จแล้วแปลผลสำเร็จแล้วเราทำอะไรต่อสิ่งที่ทำต่อก็คือเอาลงสู่ชุมชนในพื้นที่นั้นๆเพื่อให้ได้ใช้ทดลองจริงเมื่อใช้ได้ทดลองจริงเสร็จทำอะไรต่อนะคะสเต็ปตัดไปก็คือการ อบรมแล้วก็เผยแพร่ความรู้นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเมื่อแม่ๆชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนอบรมนะคะให้ความรู้เผยแพร่เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการต่อยอดงานวิจัยนั้นๆนะคะซึ่งอาจจะช่วยแก้ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นขยะที่มีเยอะในชุมชนนั้นอาจจะลดลงหรือว่าช่วยเพิ่มรายได้ขายผลิตภัณฑ์ได้หรือว่าลดค่าใช้จ่ายในชุมชนเอาผลิตภัณฑ์นั้นไปใช้ต่อนะคะจากนั้นทำอะไรต่อนะคะ ชุมชนแรกที่อาจารย์ได้ลงไปนะคะให้ความรู้ก็คือชุมชนอบต.บ้านกงอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะคะชุมชนนี้นะคะอาจารย์ได้ไปผลิตดินปลูกแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ให้กับชุมชนเพื่อปลูกนะคะแตงร้านนะคะแตงร้านเนี่ยเป็นแตงที่มีลูกขนาดใหญ่กว่าแตงกวานะคะแล้วก็เป็นพืชพันธุ์อนุรักษ์ในท้องถิ่นนะคะเขาจึงอยากจะให้อนุรักษ์ไว้นะคะ เกิดอะไรขึ้นในชุมชนนี้นะคะจากการทำงานตรงนี้เราเรียนรู้การทำงานเป็นทีมการทำงานเป็นทีมก็คือการทำงานที่อาจจะใช้วิธีที่ต่างกันแต่เป้าหมายหรือความสำเร็จก็คืออันเดียวกันและเราต้องยอมรับความคิดของแม่ๆนวัตกรหรือคนในชุมชนที่แตกต่างนะคะแตกต่างกันแต่ว่าเป้าหมายคืออันเดียวกันนะคะและที่สำคัญคือต้องเปิดนะคะใจรับความคิดที่แตกต่างนะคะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญในการทำงานเป็นทีมนะคะ จากนั้นนะคะก็ได้เข้าไปศึกษาในชุมชนที่อยู่จังหวัดชัยภูมิเป็นชุมชนเลี้ยงจิ้งหรีดนะคะอันนี้ก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ได้รับทุนวิจัยจาก Science Park นะคะจากนั้นไปทำอะไรนะคะตรงจุดนี้ได้ไปผลิตสารบำรุงดินนะคะอยู่ด้วยกันสองสูตรที่ประสบความสำเร็จที่ผู้นำชุมชนที่ใส่เสื้อสีส้มๆน่ะนะคะลายทางสีสีดำนะคะซึ่งเป็นคุณครูประจำโรงเรียนท้องถิ่นตรงนั้นนะคะได้รับความรู้ตรงนี้ไปแล้วไปปรับปรุงนะคะผลิตเป็นสารบำรุงดินนะคะ ท่านเป็นคนที่เรียนรู้อย่างต่อเนื่องคำว่าต่อเนื่องคือคิดอยู่ตลอดเวลาเอาคำพูดของอาจารย์ไปปรับนะคะ ไปทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่ๆอย่างเช่นแกลบเหมือนของท่านอาจารย์นงลักษณ์แต่ว่าของอาจารย์นันทวันเนี่ยนะคะใช้เป็นสารปรับปรุงโครงสร้างของดินนะคะท่านก็คิดจากคำพูดที่อาจารย์นำไปเผยแพร่นะคะให้เกิดองค์ความรู้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมาทำให้นะคะในชุมชนนี้รู้ว่าการเรียนรู้ต่อเนื่องเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ จากนั้นนะคะ เราได้ทำการวิจัยนะคะร่วมกับ ไอ ซี เค เค ยู ก็คือวิทยาลัยนานาชาติ โดยมีท่านอาจารย์ดรสุขุมเรืองชัย ท่านอาจารย์น้องส้มก็คือท่านอาจารย์เยาวภาตรีกมลนะคะร่วมวิจัยในครั้งนี้ด้วยนะคะเป็นการเปิดโอกาสให้เรานำผลิตภัณฑ์ในห้องปฏิบัติการที่เราผลิตดินปลูกด้วยเหมือนกัน อาจารย์นันทวันเนี่ยทำดินปลูกปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยอยู่ตลอดเวลานะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้รวมทั้งปุ๋ยจุลินทรีย์ด้วยนะคะดินปลูกเนี่ยเราผลิตมีพิเศษนะคะพิเศษตรงนี้คือเราเอาดินแดงนี่แหละค่ะไปขุดๆแถวนี้รอบคณะนี่แหละค่ะมาใช้นะคะผสมกับวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรในที่นี้ก็คือใบไม้แห้งที่หล่นตามคณะอะไรต่างเหล่านี้นะคะหลายๆ ผลิตภัณฑ์เราผลิตแบบนี้แต่ที่นี่นะคะกับโครงการนี้กับ ไอ ซี เค เค ยู เราใช้ผักที่เป็นขยะเหลือทิ้งนะคะที่ปลูกโดยแม่ๆเกษตรกรมาผสมกับดินแดงนะคะมาผสมกับดินปกติกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำไปเผยแพร่หรือนำไปใช้ประโยชน์ได้โดยโรงแรมมาริออตมาเกี่ยวตรงไหนมาเกี่ยวตรงที่นะคะเราได้ไปจัดแสดงบูธที่นั่นแล้วเขานำผลิตภัณฑ์ของเราที่ผลิตขึ้นนี้นะคะไปลองใช้ในการปลูกผักตัวอย่างเช่นต้นกะเพราพืชไม้ประดับต่างๆแล้วได้ผลดีนะคะเขาก็มีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆนะคะเกี่ยวกับดินปลูกในชุดนี้นะคะ จากนั้นนะคะเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรนะคะเราไปที่นะคะชุมชนนะคะอำเภอพะยืนนะคะจังหวัดขอนแก่นนะคะตรงนี้เป็นการเรียนรู้ที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่จะยกให้ดูให้ดูแต่เราไม่ท้อเราสู้นะคะ เกิดจากอะไรความไม่สำเร็จตรงนี้ความไม่สำเร็จตรงนี้เกิดจากดินฟ้าอากาศทราบกันใช่ไหมคะว่าบริบทเหล่านี้มีผลต่อการปลูกพืชนะคะมีบริบทต่อการผลิตอะไรก็แล้วแต่นะคะที่อยู่ในสถานที่ที่ไม่สามารถควบคุมได้นะคะจากนั้นเกิดอะไรขึ้นนะคะไปเริ่มแรกให้ความรู้แม่แม่ถามว่าอาจารย์เจ้ามานี่หัวหน้าเฮ็ดได้จริงบ่ความหูที่มานี่มันแมนบ่ล่ะเคยเฮ็ดละบ่ประสบความสำเร็จเจ้าอย่าสิมาเว้าหลาย โอ้ อาจารย์นันทวันทำไงดีเนาะใจนี่ตกไปที่ตะตุ่มเลยค่ะจะทำยังไงถึงจะให้เผยแพร่ความรู้ตรงจุดนี้ได้แต่สุดท้ายแม่แม่ยอมรับในสิ่งที่อาจารย์นันทวันไปเผยแพร่แต่ว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะเราทำการผลิตดินปลูกเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเราปลูกพืชกับเป็นพืชผักกินใบเป็นส่วนใหญ่นะคะก็ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งนะคะ จุดนี้เราทำงานร่วมกับบริษัทสลิกของคณะเศรษฐศาสตร์ด้วยซึ่งก็มี นักประสานงานแล้วก็เจ้าที่อื่นๆทำงานร่วมด้วยเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็สุดท้ายทุกท่านรู้จักโครงการ ยู ทู ที ใช่ไหมคะ มีใครรู้จักยกมือขึ้นค่ะ รู้จักใช่ไหมคะอาจารย์หลายคนรู้จักนะคะ ยู ทู ที คือโครงการที่รัฐบาลหรือกระทรวงอวให้งบประมาณกับมหาวิทยาลัยหลายๆมหาวิทยาลัยนะคะมาใช้ในการจ้างงานนักศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะที่ไม่มีงานทำในขณะนั้นเป็นเวลา สามถึงสี่ เดือนนะคะคณะวิทยาศาสตร์ก็เป็นนะคะคณะหนึ่งที่ได้รับงบประมาณนั้นมานะคะโครงการนี้อาจารย์นันทวันกับอาจารย์รัชดาพรหรืออาจารย์พี่เล็กเรานี่แหละนะคะได้ไปให้ความรู้เกี่ยวกับการผลิตหญ้าหมักแล้วก็การผลิตเสื่อกกที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเกิดอะไรขึ้นเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสานสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะกับทีมนักวิจัยแล้วก็นวัตกรหรือว่าผู้ที่ผลิตผลิตภัณฑ์ในชุมชนนั้นๆนะคะเกิดการถ่ายทอดความรู้นะคะ เกิดเป็นการเสริมอาชีพแล้วก็เป็นการต่อยอดงานทำให้เขาผลิตผลงานออกมาขายนะคะเวลามีบูธไปเปิดต่างๆหรือว่าขายตามท้องตลาดทั่วๆไปนะคะ สุดท้ายนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในวันนี้ที่คณาจารย์ทั้งห้าท่านรวมทั้งอาจารย์ทวันเองนะคะที่ได้มาถ่ายทอดความรู้หรือแชร์ประสบการณ์จากทั้งในห้องปฏิบัติการนะคะหรือว่าจากความรู้ อื่นๆนะคะที่ได้แชร์วันนี้ การทำงานเป็นทีมนั้นนะคะ จะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับความพร้อมของเรานะคะพร้อมตรงไหนนะคะถ้าทำงานร่วมกับชุมชนหนึ่งละจิตต้องสาธารณะใจต้องบริการและพร้อมที่จะทำงานกับชุมชน สู้ลุยทุกสถานการณ์การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับอาจารย์อ้อนอีกครั้งหนึ่งครับ สุดยอดครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ฟังทอล์กสุดท้ายแล้วรู้สึกว่าประทับใจมากนะครับได้เห็นภาพว่าคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานะครับนอกจากมีงานวิจัยเจ๋งๆที่สามารถมีโรงงานต้นแบบมีผลงานวิจัยที่สามารถเผยแพร่ออกไปเป็นจำนวนมหาศาลจำนวนเยอะมากนะครับแล้วก็มีหลักสูตรที่ปรับปรุงอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็มีรูปแบบการเรียนการสอนที่มีอาจารย์ทุกท่านที่ตั้งใจในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการสอนแล้วก็มีสุดท้ายมีงานวิจัยที่สามารถต่อยอดและนำไปสู่ชุมชนได้สุดยอดมากครับขอเสียงปรบมือให้กับวิทยากรทั้งห้าท่านอีกครั้งหนึ่งครับ